สวัสดีค่ะ
เก่งจังเลย
สวัสดีค่ะก่อนแม่ไทยเถอะ
สวัสดีค่ะสองมือเร็วสวัสดีค่ะสองมือแล้วสวัสดีค่ะ
รีบกินคนเลยนะไข่ทอดเบาะ
ไก่ทอด
แจ๊บมากินข้าวเที่ยง น้ำหอม น้ำหอมนอนเขา อันนี้แจ๊บกินข้าวเที่ยงกับไปเลย ไข่ทอด
ตำแตงทอดปลาส้ม
กับตำแตงเผ็ดๆ
ผสมยายตึงมุนแล้ว
อันนี้
ครบเดือนพอดี
ไก่ตุ๋นแซ่บ
ครบเดือนของผสมครบ
ยังสักก็10 11 12มือนึง ปลาส้มเดี๋ยวปลาส้มจะเปื่อยแล้วล่ะ ไอ้ผัว น้ำหอมไม่นอนเลย
อืม
เอามา
หืม น้ำหอมคุยปะเหรอ
บ่โอ้บ่ลูกเออ เนาะ เนาะ
หืม กลืนในรถกินไข่ทอดดีปะ
อาบังชีวิต อาบังยา
หืม คุณเอ้ยกับเบิ้ง หมอลำ น้องร้องเพลงเอ้ยไปเต้น น้ำหอมคุยกับพ่อ ที่พ่นเหรอลูก พุงมาปิดพุงแล้วเร็ว
มีพูดได้พูดได้ดีเออเนาะ เนาะ
ถึงบ้าปะจะคุณหัน อาจารย์ก็พอดง ตอนโทหน้าเก่าพอผู้เข้าเรียนจ้องมันเรียนไม่มองตอนเด็กต้องเรียนเบอร์ต้องทองร่างลูก ทุ่งเบอร์ คน หา คน เจอในวันนอนดูหัวไปมาไม่ไปซักผม ไป พระกุมพระปุงคำกังบาตุนทางพระพระ ตั้ง พระ อาจารย์เช้าช้ำเขากลางไปมาหมาลูกก็จะยักเกี้ยวใหญ่ ตัวไปไปเอาดิ่งกันแล้ว
เอาให้มันจบลูกแล้วก็เผลอ
เรียนดวงยา
อ่ะบ่แหวนแล้วก็เผลอ ไปแล้วฮะนี่ มาท่องพี่ ซาซาแล้วก็เผลอ ไปแล้วฮะนี่เสียบ ซาซาลาแล้วก็เผลอลูกซาซาลาเงียบเหงาแล้วก็เผลอ
หอมหอมกับท่องได้เหรอลูกเนาะเบิ่งหอมหอมท่องเออ
มา ท่องกันมันท่องน้องฮุกแล้วเร็ว
มา ต่อ
อยู่ซาซาลาเงียบเหงา
ตาตู้ พ่อบอกไงตาตู้ เนาะ
แสบท้องก่อไก่ห้องน้องฮุกอะไรล่ะเด้อ หุ่น
จ้า
บกกี่พ่นนะลูก
ไปคายข้างนอก
หอมเอ้ย พระบ่ลูก สาธุกราบพระอากาบหนึ่ง กราบดู กราบหนึ่งกราบสองกราบสามนะแม่ จ๊ะเอ๋ หอมเอ้ย ดึงแต่ซื้อเพื่อนนี่ เอ้ยหองบ่เหรอ จ้า อะทองอีเถิด ABC ด้วยที่นี่ นอนละฮะนี่ ดิบเอ้ย จะช่างวิ่งหนีนั่นแหละ มาเรียกมาท่องคนน้องฟังหน่อยไหม ตกต่ำ ป้าแดงเอ็ดบ่ลูกงอป้าเอ็ดบ่ งอป้าปากแดงเหรอ
ม่วงเหรอ
ที่กินมะม่วงสุก มาซื้อ
อร่อยไหม
โอ้ยเละได้หัน
โอ้มีอย่างเปื้อน
เสียบกินมะม่วงสุก
อร่อยไหม
เสียบบ่
จุ๊บ หวานปลาแรมปลาแรมนะลูก ดีปะ กินให้หมด กินให้หมดก่อนเดี๋ยวพ่อเอาให้อีก
เช็ดเสื้อผ้า
เช็ด พ่อเนี่ยเป็นทุกอย่างของลูก
หอมจ้ะ หอมไหม หอมไหม เฮ้ย หอมไม่นอนเลยวันนี้เนาะ ฮะ มาเอ้ยบอกเอ้ยมาวางน้ำนองดูนี่ พี่น้ำทิพย์มองดู ทิพย์เอ้ย
เอ้ยให้เผือ
หอมหอมเอ้ยให้ไอ้ผือ เอ้ยถามนะลูก ว่า
พี่เงาะมาลูก
ยิ้มเผลอเสื้อแซบยิ้ม เอาไหมยิ้มดู ทิพย์ยิ้มเผลอ ท้อง ABC ถึง อืมอืมอืม เอาลองเพลงสร้างหัน แล้วติน เจ็บติน ลองนั่งเลยลูก เอา อย่าตินน้ำเอ้ยบอกแล้ว เสือพี่น้ำทิพย์ มาผีมาผีตินนะน้องเบิ้งผีไหม
กไก่ เออชาชา เจ้า อีเปิดเจ้า
เป็น
เจ้ามาตัวตูไปเขาจมูกยาวยาวไปวางยวง ไปสู่ใจวังชูมีตา ห้างยาว
เอาใหม่เอาใหม่ร้องใหม่ เอาตั้งสติก่อนเลย เอ้ยเผื่อ เพื่อนเพื่อนรู้ ที่ไปเผื่อเลยโอ้ยนั่งสมาธิยืนสมาธิอยู่เออ
ท่องมนต์ท่องมนต์ ปฏิจฉามิ
หืม เนาะ หอมเอ้ย พี่น้ำทิพย์ดูข่าวปะลูก น้ำทิพย์ทำอะไร อืม โอ้โอ้ เก็บก็